สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกัน ต้มยำปลายี่สกใส่ไข่ ไข่ปลายี่สกเด้นี่ ไข่มัน ไข่ตั้งหม้อก่อน ใส่พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงใส่ลงไป แล้วก็มะขามเปียกนะ ใส่ลงไปโลด แล้วก็ซุปก้อนหนึ่งก้อน อันนี้ใบหม่อน ใบหม่อนเฮาเก็บเองนี่ ปลูกเอง ปลูกหน้าบ้าน แล้วก็ใส่บักกระเทียมดอง อย่าขาดเด้อ ต้มยำนี่ สุดเท่านั้นแล้ว ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนำ เฮาใส่แทนน้ำตาลเลย ผู้ใดมักรสหวานอิหยังนี่ เฮาบ่ต้องใส่น้ำตาล เฮาตัดน้ำตาลดอก เฮามาใส่น้ำกระเทียมดองแทนเนาะ <laughs> มันก็สิกลมกล่อมอีกอย่างหนึ่ง พอเดือดแล้วเฮาก็ใส่เนื้อปลาลงไป เนื้อปลา ปลาตัวนี้ 4 โลครึ่งอะ ระหว่างนี้ก็ซ้อนฟองออก อันนี้เฮ็ดแจ่วไปนำ เฮ็ดแจ่ว ตักน้ำซุปใส่แจ่ว นี่ใส่ไข่ปลาแล้วบาดนี้ ใส่ไข่ปลาลงไป ตบท้ายใบหม่อนบาดนี้ นี่ใบหม่อน ใส่ใบหม่อน ใบอารมณ์ดีเด้ ใบหม่อนนี่ ว้าย ซดน้ำนี่ วาบๆ แล้วนี่ พุ้นน่ะ ไข่เริ่มเหลืองแล้ว ซีมก่อน ซีมก่อนบาดนี่ เฮ้ย สุดเท่านั้น เดี๋ยวมักรสใดก็ปรุงเอา เบิ่งตักใส่ถ้วยมาแล้ว ครับ ผู้ใดมักเปรี้ยวหวานมันเค็มก็ใส่ผสมกันไป นี่ตักใส่ถ้วยมา เบิ่ง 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 ไอออกบาดนี้ ซดน้ำเด้อบาดนี้ อันดับแรกผมก็สิซีมไข่แหละครับ ตักไข่ก่อนเลย เว้ย พุ้นน่ะ ไข่ปลายี่สกเนาะ ซดน้ำบาดนี้ เอ้ย ข้าวสามสี่จานพุ้นละมื้อนี้ <laughs> วับ เบิดอะ มา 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 พี่น้อง มากินนำกัน แซ่บๆ ต้มยำปลาแม่น้ำเด้เนี่ย ปลานี่ มาครับผม มากินนำกัน